อาการดับแห่งทุกข์ โดยสังเขป มิคชาละ รูปทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ อันเป็นรูปที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรูปนั้นไซ เมื่อเธอนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมดับ มิกชาละ เรากล่าวว่า ความดับแห่งทุกข์ย่อมมี เพราะความดับแห่งนันทิ ดังนี้ มิกชาละ เสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู อันเป็นเสียงที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้นไซ เมื่อเธอนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้นอยู่ นันทิย่อมดับ มิกชาละ เรากล่าวว่า ความดับแห่งทุกข์ย่อมมี เพราะความดับแห่งนันทิ ดังนี้ มิกชาละ กลิ่นทั้งหลาย ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก อันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นไซ เมื่อเธอนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นอยู่ นันทิย่อมดับ มิกชาละ เรากล่าวว่า ความดับแห่งทุกข์ย่อมมี เพราะความดับแห่งนันทิ ดังนี้ มิกชาละ รสทั้งหลาย ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น อันเป็นรสที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นไซ เมื่อเธอนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นอยู่ นันทิย่อมดับ มิกชาละ เรากล่าวว่า ความดับแห่งทุกข์ย่อมมี เพราะความดับแห่งนันทิ ดังนี้ มิกชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลาย ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยผิวกาย อันเป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นไซ เมื่อเธอนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นอยู่ นันทิย่อมดับ มิกชาละ เรากล่าวว่าความดับแห่งทุกข์ย่อมมี เพราะความดับแห่งนันทิ ดังนี้ มิกชาละ ธรรมารมณ์ทั้งหลาย ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยใจ อันเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งธรรมารมณ์นั้นไซ เมื่อเธอนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งธรรมารมณ์นั้นอยู่ นันทิย่อมดับ มิกชาละ เรากล่าวว่าความดับแห่งทุกข์ย่อมมี เพราะความดับแห่งนันทิ ดังนี้